โตโยต้าลิสซิ่งนะคะได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าพักชำระหนี้มาแล้วค่ะ ในคลิปมีแนะนำขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบใน สอง นาทีทำง่ายมากๆเลยค่ะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ที แอล ที Simply นะคะ ขั้นตอนเป็นอย่างไรเตรียมโทรศัพท์ไปติดตั้งกันค่ะ
ที แอล ที Simply แอปที่ทำคุณสบายกว่า ดาวน์โหลดง่ายๆแล้ววันนี้ที่ Google Play หรือ App Store เมื่อติดตั้งแล้ว ระบบจะให้กรอกอีเมลเพื่อลงทะเบียน จากนั้นสามารถเลือกประเภทการยืนยันตัวตนที่ด้านบนขวา ซึ่งจะมีทั้งหมายเลขประจำตัวบนบัตร Simply Card หมายเลขบัตรประชาชน หรือหนังสือเดินทาง และเลขที่สัญญาเช่าซื้อ ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี เพื่อใช้ยืนยันตัวตน สุดท้ายตั้งรหัสพิน หก หลัก เพื่อความสะดวกในการใช้งานครั้งต่อไป เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน พร้อมรับบริการได้ทุกเวลา ทั้งจ่ายค่างวด ต่อภาษี ดาวน์โหลดเอกสาร เปลี่ยนที่อยู่จัดส่งเอกสาร รับข่าวสารโปรโมชั่นตลอดการใช้งานได้เลยครับ
เข้าแอป ที แอล ที Simply ค่ะ ให้ลูกค้าใส่รหัสตอนสมัครค่ะ ระบบจะโชว์ข้อมูลรถยนต์นะคะ ให้ลูกค้ากดปุ่มซ้ายมือบนสุด สาม ขีดค่ะ ในช่องโครงการช่วยเหลือลูกค้าค่ะ ระบบจะแสดงสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ของท่านที่ผ่านเกณฑ์ ระบบจะแสดงเมนูให้ท่านเลือกระหว่างปรับโครงสร้างหนี้หรือพักชำระหนี้ค่ะ ให้ลูกค้าตรวจสอบรายละเอียดแล้วกดยืนยันค่ะ จะนำท่านไปสู่หน้าจอของเลขที่สัญญานะคะ ได้รับเรื่องเรียบร้อยค่ะ รอสักครู่นะคะ ถ้าสำเร็จแล้วหน้าจอจะขึ้นว่ายื่นเรื่องสำเร็จค่ะสำหรับท่านที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ คนที่ไม่ได้ค่ะ หน้าจอจะโชว์แบบนี้ค่ะ พอกดเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ จะโชว์เลขที่สัญญาค่ะ สัญญาของท่านไม่เข้าเงื่อนไขค่ะ เนื่องจากค้างชำระเกิน หกสิบ วัน เช่าซื้อแบบสบายดีค่ะ เช่าซื้อสมปองสมใจ เช่าซื้อรายใหญ่ เช่าซื้อรถบรรทุกฮีโน่ และบริการคินโตะค่ะ ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลได้ตามนี้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ